มาแล้ว
คนหนึ่งใครอ่ะเตอร์เหรอ
เตอร์เตอร์
นี่อยู่ดีเพื่อนอ้าว
แรงยังไม่เปิด อีกตาหนึ่งเปิดอีกตาหนึ่งเปิด
ให้ตายสิ เล่นได้ไหมเนี่ย
ตอนแรกอยู่แพทสองอ่ะ
หนุ่มมันไปไหนอ่ะ
มันป่วย
อ่า
เออ
กูก็เลยคิดเองว่าน่าจะหลับ เพราะมันหลับบอกว่าหลับตอน4 โมง
อืม
จริงใครเขาป่วยแล้วมานั่งเล่นเกม
แป๊บนึงนะพี่
<laughs>
มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะป่วยแล้วมานั่งเล่นเกม
จริงกูป่วยกูยังนั่งเล่นเลย
รอผมแป๊บนึง หยิบของก่อน
กดไปเลยก็จะเจอห้อง
เออ
เดี๋ยวกดเรียกตัวให้ก็ได้อ่ะ
เมื่อกี้มี2 นาทีอ่ะเมื่อกี้มี2 นาทีขึ้นอ่ะ บอกเลย
กูว่าประมาณ20 28 นาทีว่ะ
มันเยอะไปป่ะเพื่อน
เดี๋ยวว่าจะปล่อยจางแค่นั้นแหละ
ในสมองสมองกูมันเบลอ
โอ้ย
กูต้องแบบจูนสมองนิดหน่อย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตานี้ เอ้ยไม่ใช่ ตาเอ้ยอันนี้แหละชื่ออะไรนะเนี่ย โซว่าสกูปปี้ดูอ๋อนึกว่าพี่
พี่โหล
อืม
ผมมาครับก็เลย
โอ้โห
เอ้ยเรายังไม่ได้วอร์มมาเลยนะเพื่อน
หวานเจี๊ยบ จริง
กู warm แล้ว
มึงวอร์มไงไอ้เหี้ยแต่กูยัง
จะ warm เหรอเอาไงอะ
ไม่ต้องก็ได้เล่นไปเถอะ
ไม่ต้องหรอก
โอ้ยไม่น่ายากหรอกไม่แบบว่าไม่หนุ่มมันไอ้นี่ไงแบบเราเล่นกับหนุ่มแล้วมันเจอยากไง โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มึงเอา Phantom มานี่มาดิโปรโตคอลอะกูเอาแชมเปี้ยนมาให้ละ
โอเคโอเค
โปรโตคอลมา
โปรโตคอลสีเขียว
ชมพู
ก็ตัวปืนเป็นสีเขียวอะแต่แค่เส้นมันเป็นสีชมพูเฉย พูดตรงๆก็ได้ทหารนั่นแหละ เฮ้ยเรือกับดาวไหล
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อด้วย
เออลิ มีหนึ่งคำถามมาให้
ครับพี่
เปลี่ยนชื่อดีกว่าปะ
ทำไมอะพี่
เราเปลี่ยนเป็นครอบครัวปลากันดีกว่า
คือผมต้องตั้งชื่อไง
อันนี้ไง
อะไรเงี้ย
ปลาดาว
อะไรก็ได้น้องน้องน้องคิดเลย
ที่มันเกี่ยวกับสัตว์น้ำอะปลาดาวก็ได้
เออ
ปลาดาวลิเออ
แล้วเราพี่คือพี่อะนะคิดไว้ว่า เราอะจะซ้อมทีมมันใช่ปะแบบก็ซ้อมมาทุกวันนี่แหละก็คือต้องแบบมาคุยกันว่าแบบเออมันแบบผิดตรงผิดพลาดตรงไหนด้วยนั่นนี่อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่ไอ้นี่เสร็จอะ
対戦を確認。
ฝึกงานเสร็จอะว่าจะลงทัวร์สักอันหนึ่ง แบบไปลองแข่งขำ
อ๋อ ชนะก็ดีถ้าอย่างนั้น
ๆเออก็แบบได้ประสบการณ์ด้วยอะเผื่อแบบถ้าชนะเผื่อฟุกชนะทำไงอะ
อืม
ตีเราเน้นตลกกันสินั่นแหละ
ใช่นั่นแหละประเด็นนะ
<laughs> นั่นแหละแบบว่าเออเผื่อแบบมันจะ แบบลองจริงจังลองจริงจังเดี๋ยวเผื่อจะเก่ง
ลีพี่เล่นด้วยลีจริงเหรอได้ปะ
誰だろうが片っ端から相手してやる。
เรียกตัวแบบไม่ถามเพื่อนร่วมทีม
เอาดูเอลมาอีกคนไป
เดี๋ยว
อ๋อก็เห็นลีไอ้นี่เลยไงก็เห็นมึงแบบกดเลือกไอ้นี่เลยไงกูก็แบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูลิสไม่เอง
ผมมั่นใจตัวพวกคุณสองคน เดินเดินหันหลังเดินนะเอ้ยหันหน้าเดินนะเอ้ยหันหลังเดินนะ
เมื่อวานพี่เบลบอกอยู่แล้วว่าจะไม่เล่นสกาย
เอ้ยน้อง มันอย่าใส่เลือดพี่วะพี่ต้องเล่นเหรอตัวเดียว
รอบที่แล้วแบลทำแสบมากเลยนะสกายอะ
เออไอ้เหี้ยออกดิสเลย
<laughs>
<laughs> ถึงก็ออกดิสกันเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นแล้ว
กินกันแล้วไอ้เหี้ยตากูบอดเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs>
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ฝั่งก็บอดด้วยไงกูก็บอดเหมือนกัน
เออเหี้ยบอดทั้งตัวเองบอด กูบอกบอดทั้งหมดอ่ะ
บอดแม่งทุกคนอะ
ไอ้เหี้ยคนดูก็บอดอ่ะ
ใคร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 หายก่อนก็ได้ไป
สมมติว่าไปแข่งเนี่ยมั้ยไอ้เหี้ยคนดูก็บอดอ่ะกูบอกเลย
<laughs> เจ๋งแจ๋ว
เอาวะเจ๊งแจ๋ว
อ้าวไม่กูไม่ล็อกอะ
นั่นน่ะดิ
ลืมลืม
เออก็ว่าอะไรมันช้า
จริงแจ๋วสุดจ้าบจริงๆเนาะ
จะพิมพ์ต่อก็แบบไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ
เจ๊งแจ๋วสุดจ้าบสุดจิบรีโจ
การสนุกด้วยกัน ในวันนี้นะครับ โอทูโดอะ
You are daddy the king
มุสกามิสกา
โพไซเอ้ยโพไซดอนคุณ
มิกกี้
เดี๋ยวดูแท็กเอ้ยเดี๋ยวดูดิ
คุ้นๆไงคุ้นๆดิไอ้
เมาส์
คุณ
ที่มันเป็นอาบอบนวดอะ
เออ เออใช่ไอ้
ไอ้
อืม
สามงามอ่ะ
แต่ดูดิแค่ไม่เหมือน
เหี้ยเหี้ยอะไร
นึกถึงเทพไม่
เป็นเพื่อนเลยโพไซดอน
เหี้ยอะไรเนี่ย ซ้อมยิงบัตรกูยังไม่ซ้อมเลย
เออว่าแต่เกมนี้เล่นไงนะ
เออ W A D ยิงแบบกดคลิกซ้ายเดิน
อ๋อ skill ไม่ต้อง
เออ skill ไม่ต้อง
うん、みんななかなか決まっているな。
คลิกซ้ายเดิน
僕ほどじゃないが。
เอ๊ะใครเปลี่ยนมือซ้ายแล้ว โอ้นี่มันเกมอะไร
เกมสร้างบ้าน เราไปสร้างบ้านกันเถอะ เฮ้ยใครหยิบสไปซ์เอาไป
โอ้โหให้กูอีกแล้วอ๋อให้กูอีกแล้วอ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้
ダメだ。
ปรับมาเล่น60 เฮิร์ตซ์แล้วกูไม่รู้จะเล่นได้ปะเนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อแท็บนะ
มีอะดอก รออันนี้อย่าเพิ่งพีครอหมู
เฮ้ยมันจะสแกนมารอกันรอกัน
เป็นสมองที่ปลอดภัยดี
มันสแกนตรงนี้
เฮียเลยนะ
สแกนเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเสียง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วสแกนอยู่แถวนี้
ใจเย็นนะใจเย็นนะกูว่าออกไปเจอรอแป๊บ
คิวจอเจ็ตแท็บ
เก็บสมองได้อยู่ไม่เป็นไร
แล้วมันสโมกไง
ได้อยู่หลอกได้
เฮ้ย market
มันยิงเอง
โอ้โหแล้วของแล้วมีแล้วมันวางของเต็มเลย
ไม่เป็นไรถอยได้ถอยได้เก็บสโมองละ
切り開く。
ใช้ได้เอาไหนเอามิดเปล่า
โอ้โห
แฟนโดนน้องเหรอ
เต็มสองตาเลยพี่
เต็มสามตาเข้าบีดีกว่า
จะดูท็อปมีได้
ไม่รู้กูเคลียร์แท็บหรือยังนะ
เราจะเข้าไหนเราต้องรีบ
สแกนรอบสองอะ
中央
เอาง่ายนะต้องมีคนเนียนไปมิดด้วย
切り開く
ถ้าเข้าบีอะ
บิมอยู่ market
แกล้งเดินเข้าเอก็ได้
มันปิดประตูอะ
อ้าวเดินจริงไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย ทำไมมันคลิกขวาแรงจังวะ
อุ้ยเดียว
เอ้ยมันคลิกขวาทีเดียวเลยอะ
อยู่ A2
มิดสองหรือสามไม่รู้
เฮ้ยช็อตมาแล้ว
最後の一人だ。
เฮ้ยมีดมา แล้ว
ไม่กำลังเล็งซ้าย
อะไรนะฮะ คือเราเลือกยากมันอยู่เยอะอะ
ไม่เมื่อกี้คือเหี้ยอะไรวะสัตว์บินสโตนคลิกขวากูทีเดียวแตกอะ
ระยะใกล้พี่เข้าใจ
ไม่กูก็เคยระยะใกล้ขนาดนั้นอะทีเดียวไม่แตก
ไซดอน1614
ไม่ใช่ลูกรักไง
โพไซดอน
ไอ้เหี้ย
อ๋อโพไซดอนของกูคนนี้มันไอ้นี่ว่ะ ยัง ไม่ใช่
ไม่หรอกมันยิงเร็วกว่า
The King
โอ้ตะกี้ไม่น่าหันไปยิงมันเลยปล่อยมันเดินกลับไปก็ดีแล้ว
ไม่มีหมานะ
พอกลับมาเล่น60 เฮิร์ตซ์แล้วกูแบบรู้สึกไม่ค่อย
เออ
มีคนเสียงหลุด
Sorry I'm sorry
ใครว่ามันเสียงหลุดไอ้เหี้ย
เก็บปืนได้หรือไม่ เอาคิวจอยมัน
แปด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 
สเปกเตอร์ไม่น่าเข้า
เพื่อนถอยเลย
ออกไม่ได้ด้วยออกได้แล้ว
มันดันมันดัน
อุ้ย
ไอสัตว์เอ้ยอะไร
มันซื้อมาตัวเดียวเองอะ
กระโดดยิง
ซื้อมาตัวเดียว
อืม
อ่า
オーケー。アメリカおじさんに優しくするのはもう終わり。
เราเข้าเราทำเสียงบีแล้วเข้าเองดีกว่าไปทำแบบไปโดนสแกนสักคนไป
เดี๋ยวกูเอง
พี่แบงก์ก็ปล่อยวาร์ปมาเอก็ได้นะแล้วก็ไปเฟกบี
เออก็รู้แล้วก็รู้แล้ว
ครับ
รู้แล้วเก็บสไปซ์ไปด้วยไป
มา
มันไม่ซื้อเลยด้วยเกมนะ เซฟ
แล้วทำไมพี่ใช้สเปกเตอร์
行くぜ。
เฮ้ยมึงไปนู่นนี่มึงตามกูมาทำไมเพื่อน
เฮ้ยเหลียเพิ่งทำเสียง
มีเสียงคนเดียวมันไม่เนียนหรอก
นี่ไงกูเป็นคนที่สาม
รอสักแป๊บร้อยมันเดินกลับมันเดินกลับแล้วเดินกลับ
ขโมยไปแล้วหนึ่ง
เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
มันเริ่มเดินกลับแล้ว
เพื่อนไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มิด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 พี่มิดมิดมิด
โอเคโอเคโอเคกำลังเดินไปวิทย์
ดิวเช็คข้างล่างอะไรให้หน่อย
รออยู่รออยู่
เฮ้ยสกายไม่อยู่กับกู
สวย ปั่นนะปั่นนะ
สวย
ออกไปเล่นนอกซ้ายนะ
คืออะไรอ่ะ
พี่แบล
อย่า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 ไม่ต้องพีคไม่
ไอ้เหี้ยเออ
เอ
ต้องพีคไม่ต้องพีค
อยู่เอเว่นเทน่า
นี่แล้วอยู่ใกล้ๆแล้ว
切り開く。
敵残り1 名。
โอ้ 52
ตัวท้ายเฮเว่น
ใช่ใช่
เอ้ยดิ้งหัวสวย
ไอเลน่าเด็กเฮียจังวะ
ทำไม
จริงเลน่าโคตรเก่งอะอะไรวะ
ทำไมต้องกูวะ
เฮียไอเลนไม่ฟังหนูนะเฮียมันเดินยิงกูแบบ
ท
この調子だ。
โอ้โห เฮียเกิน
เมื่อกี้ทำไมต้องกูวะ
แหม คนวิ่งมาไง
แผนได้ผลได้ผลได้ผลนะเนี่ย
ได้ผลได้ผลบอกแล้วไปคนเดียวมันไม่รอดหรอกนี่
แต่มันใช้อีกรอบไม่น่าจะได้นะ
ก็เราก็ไปล่อเองอะเราเข้าบี
เอ้ย ไปเอาไป
คือจอมันวางไข่แค่ลูกเดียวเว้ย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ต้องมีคนไปวาง
切り開く。
ต้องใช่เลยอะ
นะผมเซ็ตช้านะ
เออมันวางแค่ลูกเดียว แล้วรอบนี้อาจจะสอง อย่าน้องอย่าน้องมาสแกนน้อง
เดี๋ยวสโมกหลอกเอให้
วิ
ใครโดนปะ
อืม
ฟินิกอยู่เออะ
สวย
มาเลยมาเลย
เข้าเลยถ้างั้นต้องเข้าเลย
อยู่ market นะน้องมันอยู่ market
ไป สโมกให้แล้วนะต้องเข้าต้องเข้า
โอ้ย
โอ้โห
ที่หมาย
B でキャリアダウン。
ไม่มีใครเทรดเลยเหรอ
แม่งมันไม่สนใจดีคอยกูเลยอ่ะ
ไม่มันเพิ่งเดินไป A short เองอะ
ไม่ประเด็นคือ มัน ไม่สนใจสติเลยกูเลยดีคอย
เราก็แป๊บนึงเออนั่นแหละตัวนั้นแหละ
บิม120นะโล
กูยิงบีมไม่โดนนะ
ว้า
ไม่ได้ยินเลย
最後の一人だ
ผีออกมาน่าเกลียดน่าเกลียด ไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
70แต่ฮิว
隠すよ
จบละ
ขอเวลาสัก2-3 นาที ไอ้คนนี้ไม่ได้ซ้อม
また戦いの時間だ
เปลี่ยนเป็นดูดอันนี้ดีกว่าเนี่ย เปลี่ยนเป็นดูดดีกว่าไม่ต้อง smoke แม่งแล้วดูดแม่งเลยเฮียนี้แม่งออกมา peek ยิงเลยเฮียนี้ มันไม่กลัว smoke อะ ไม่กลัวเลย
มันรู้ไงว่า smoke มันเลย peek ออกมา
ฟินิก
มันได้ยินเสียงเราวิ่ง
ฟินิกมันจะรอไฟตรงนี้ให้คนหนึ่งมา fake อันนี้
เดี๋ยวเรารอพี่หมาก่อนก็ได้
ให้คนหนึ่ง fake เก็บ
幸運を祈るぜスカイ
เอ้ยเดี๋ยวผม fake ก็ได้นะผมมี trap warp ได้
A に敵
รอพี่เดินพี่เดิน
ดูดอยู่น่าจะโดนนะ
ข้างบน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 
เดี๋ยวมีอันตีแป๊บนึงรอ
ช็อต
ฮะ
ในหน้าลง
เฮ้ยกระสุนหมด
สูตรใหม่
โอ้ย heaven heaven สองตัว heaven สองตัว พี่แบงค์ spike อยู่กับพี่
heaven ตัวเดียว A short
ไอสัตว์เอ้ย warp กลับแล้วนะบีม110บีม110บีม110อยู่ heaven
ไม่ spike อยู่กับพี่
A short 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 ไปปะ
リロード
บีม low มากบีม low มาก110
これで見えない
มีเวลาครับ มีแฟดปะ
5 วิ
4 วิ4 วิ
เอาแฟดไหนอ่ะ
สอง
แฟดเนี้ย
チャージ切れ。行け。
ไม่เจอ
น่าจะข้างบนนะ
ได้อยู่นี่
อยู่นี่
残り1名。
ตัวอยู่ซ้าย
สวย
กูจะแกทีมมวย
ไม่พี่ไม่ต้องเอาระเบิดไปตรงนี้
ไม่คือใครมันโยน spike ใส่ตัวกูไอ้เหี้ย
ไม่พี่เป็นคนเก็บ
ใช่เหรอ
พี่เป็นคนเก็บเองอ่ะ
กูจะพยายามออกซ้ายออกขวา
ได้
ผมก็ตกใจผมบอกพี่พี่ก็ยังจะพี่ยิง
ไม่ปกติคือกูไปตรงนู้นแล้วไงคือ
ได้ถ้าอันนี้รอหมาแป๊บนึงนะ
พยายามจะ warp กลับมัน warp ไม่ได้
ต้องมึง warp ไปปิดประตูได้ปะ
ปิดประตู
ここだ。